24 ชั่วโมงข่าว 91
ตี 5:07 นาทีแล้วค่ะสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 สวัสดีเช้าวันใหม่กับทุกท่านด้วยนะคะมาที่ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันข่าวแรกก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถเทรลเลอร์ทำให้เสียชีวิตบริเวณริมถนนสายหล่มสักสระบุรีเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกพ่วงมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะบนถนนหมายเลข 21 เส้นทางหล่มสักสระบุรีฝั่งตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันโคกตายอในพื้นที่ของอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะคะพบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวป้ายทะเบียน 7219 เพชรบูรณ์ลักษณะก็คือชนท้ายกับรถเทรลเลอร์วอลโว่สีขาวป้ายทะเบียน 2843 กรุงเทพใกล้กันพบร่างของผู้เสียชีวิตค่ะเป็นชายอายุ 15-20 ปี ถัดจากเรื่องของอุบัติเหตุก็มาที่เพลิงไหม้นะคะเป็นลักษณะเพลิงไหม้ทาวน์โฮมที่ซอยรามคำแหง 72 หลังจากที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนซอยรามคำแหง 72 แยก 1 ถนนรามคำแหงเขตบางกะปิกรุงเทพเจ้าหน้าที่ก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะเพราะว่าเป็นทาวน์โฮม2ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นบนนะคะซึ่งเป็นห้องนอนหลังจากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้ห้องนอนดังกล่าวเนี่ยเสียหายทั้งห้องค่ะมีการลุกลามห้องข้างเคียงเล็กน้อยพื้นที่เสียหายโดยประมาณ16ตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบสำหรับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนี่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะคะเพราะว่าห้องต้นเพลิงที่เกิดไฟไหม้เนี่ยเสียหายหมดทั้งห้องโชคดีที่ว่าในที่เกิดเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะมาเติมเรื่องของบิ๊กเต่ากันต่อบิ๊กเต่าก็ยืนยันร่วมกับสำนักพุทธเดินหน้าสางคดีสีกากอล์ฟย้ำไม่ได้ขัดแย้งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.
ขอข้อมูลหลักฐานเส้นทางการเงินของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะนะทางด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านก็บอกว่าเราต้องการเส้นทางการเงินของวัดประยุรวงศ์ย้อนหลังทั้งหมดเนี่ย3 ปี เนื่องจากว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสมีส่วนเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟโดยเราจะต้องตรวจสอบคดีอาญาคู่ขนานไปกับวินัยสงฆ์และจะเก็บพยานหลักฐานทุกอย่างเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนที่เจ้าอาวาสจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่าเพิ่งไปกล่าวหาขอให้ดำเนินการตรวจสอบกับพระทั้ง13รูปนี้ก่อนก่อนที่จะขยายผลไปกับบุคคลอื่นรวมถึงไปถึงเจ้าอาวาสด้วยนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าบุคคลใกล้ชิดและยังเป็นผู้ที่มี เป็นผู้ที่อยู่ในฐานะผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ราชวิทยาลัยนะคะโดยที่ประสิทธิ์เนี่ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสองที่แต่ถ้าหากว่าการตรวจสอบพบว่าเกี่ยวข้องกับใครก็จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาค่ะสำหรับพฤติการต่างๆของพระแต่ละรูปอย่างเช่นที่มีการขนเงินทำบุญใส่รถกระบะมาให้สีกากอล์ฟหลายครั้งนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจก็ยืนยันนะคะว่ามีหลักฐานชัดเจนโดยหลังจากนี้เนี่ยทางตำรวจจะมุ่งเน้นในเรื่องของเส้นทางการเงินโดยไม่ได้หยุดแค่พระสึกแล้วจบแต่มุ่งเน้นในเรื่องเส้นทางการเงินที่เชื่อมไปกับบุคคลภายนอกที่เป็นฆราวาสหรือบุคคลใกล้ชิดกับพระที่จะเข้าข่ายการทุจริตด้วยอย่างไรก็ตามค่ะขอยืนยันการร่วมกันทำงานระหว่างตำรวจกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นไปด้วยความเข้าใจหลังจากนี้ก็จะมีการสะท้อนปัญหาและมุมมองในการทำงานซึ่งการทำงานไม่ควรค่ะครับแล้วก็จบเรื่องแต่ต้องมีแรงกระแทกให้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ต้องตื่นตัวต้องแก้ไขกระบวนการต้องทำงานร่วมกันทุกอย่างและต้องมีความจริงใจต่อกันพร้อมกับย้ำว่าไม่ได้มีการขัดแย้งกันแต่อย่างใด ตำรวจลุยค้นโกดังส่งขายยากันยุงเถื่อนนะคะไร้ฉลากไทยไร้อย.พบว่ามีการลอบขายทางออนไลน์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้ร่วมกันจับกุมตัวในกอายุ 19 ปีค่ะเพื่อดำเนินคดีในฐานความผิดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของอันเข้ามาหรือส่งออกในราชอาณาจักรซึ่งเป็นของที่ไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรอันเป็นความผิดตามพรบศุลกากรพร้อมกับตรวจยึดของกลางยากันยุงรวมกว่า 2,400 กล่อง หลังจากที่บุกเข้าไปตรวจค้นและจับกุมได้ที่อาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะคะในเขตพื้นที่ของอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะสืบเนื่องมาจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ2บก.ปอส.ได้ดำเนินการกวาดล้างตรวจค้นจับกุมสินค้าที่มีการลักลอบเข้ามาจากต่างประเทศประเภทยากันยุงซึ่งอาจจะมีสารก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาก็พบว่ามีสินค้ายากันยุงที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศจีนส่วนใหญ่เป็นยี่ห้อที่มีสัญลักษณ์รูปเด็กอ่อนรูปกวางและรูปเสือนะคะที่มีการจำหน่ายในสื่อโซเชียลทางแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างแพร่หลายและเมื่อทำการสืบสวนต่อเนื่องพบว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยมีสถานที่จัดส่งมาจากอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นจากศาลจังหวัดสมุทรสาครเพื่อเข้าไปทำการตรวจค้นอาคารดังกล่าวค่ะผลจากการตรวจค้นก็พบว่าสินค้าประเภทยากันยุงที่มีฉลากข้างกล่องเป็นภาษาจีนที่มีแหล่งที่มาจากต่างประเทศหลากหลายยี่ห้อนะคะเก็บเอาไว้ในอาคารดังกล่าวเพื่อเตรียมที่จะส่งออกให้กับลูกค้าจำนวน 2,400 กล่องจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะไม่พบเอกสารการนำเข้าและการชำระภาษีอากรใดๆจึงได้ยึดแล้วก็เข้าดำเนินคดีกับผู้ต้องหาพร้อมกับตรวจยึดของกลางหลังจากนั้นก็นำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ2กองบังคับการปอส.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยจะมีการขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมต่อไปด้วย แพทองธารควงรัฐมนตรีช่วยกลาโหมลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมให้กำลังใจทหารพรานเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บ3นายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยนายพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ฐานพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์โดย พลเอกณัฐพลได้กล่าวว่าวันนี้กองทัพบกจะมีการมอบเงินช่วยเหลือกับฐานพรานที่ได้รับบาดเจ็บทั้ง3นายนะคะเมื่อนางสาวแพทองธารรับทราบเรื่องก็ขอร่วมเดินทางร่วมคณะไปด้วยค่ะและจะมีการมอบเงินช่วยเหลือในส่วนของ นางสาวแพทองธารสำหรับในส่วนของนายทหารที่ขาขาดได้รับเงินบำรุงขวัญพระราชทานประมาณ 50,000 บาทและเงินช่วยเหลืออีกประมาณ 900,000 บาทต่อจากนี้ก็จะมีการพิจารณาบรรจุญาติเข้ารับราชการทหารซึ่งเบื้องต้นพี่สาวของนายทหารคนดังกล่าวแสดงความประสงค์จะเข้ารับราชการส่วนตัวของผู้ได้รับบาดเจ็บขาขาดก็จะได้รับการดูแลประมาณเดือนละ 15,600 บาทและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก2คนก็จะได้รับเงินประมาณ 10,000 บาทค่ะส่วนเรื่องของการตรวจสอบวัตถุระเบิดว่าเป็นของใหม่หรือของเก่านั้นพลเอกณัฐพลกล่าวว่าก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและตนในฐานะผอ.ทก.ไม่สามารถจะพูดตามความเชื่อได้นะคะต้องดูพยานหลักฐานแต่ก็ยอมรับว่าในพื้นที่ปัจจุบันเนี่ยยังคงมีระเบิดเก่าอยู่แต่ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าเป็นระเบิดใหม่ก็ยืนยันว่าจะไม่หยุดนิ่งเพราะว่าทั้งสองประเทศอยู่ในอนุสัญญาออตตาวานะคะหากเป็นระเบิดใหม่ก็จะถือว่าผิดอนุสัญญาดังกล่าวเบื้องต้นก็จะต้องให้เวลาตรวจสอบสัก 2-3 วันค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงแต่จะเอาความเชื่อหรือความคิดมาพูดก่อนไม่ได้หากพูดไปต้องมีหลักฐานซึ่งตนได้เร่งเรื่องของการตรวจสอบก็ขอให้ทุกคนรอผลการตรวจสอบยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่ระเบิดดังกล่าวเนี่ยจะเป็นของใหม่เพราะว่าก็มีข่าวเรื่องนี้มาเหมือนกันแต่จากข้อมูลด้านการข่าวก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะต้องรอผลการพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมพร้อมกับยอมรับว่าหากเป็นระเบิดใหม่จะมีเทคโนโลยีที่ไม่สามารถตรวจสอบพบได้อย่างเช่นระเบิดพลาสติกเป็นต้นส่วนจะต้องเข้มงวดเรื่องของการลาดตระเวนเพิ่มขึ้นหรือไม่ทางด้านพลเอกณัฐพลท่านก็บอกว่าก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นโดยได้สั่งการไปยังแม่ทัพภาคที่2ให้กำชับผู้ปฏิบัติการในพื้นที่เพิ่มความระมัดระวัง ตำรวจพิสูจน์หลักฐานชี้ต้นเพลิงเรื่องของเหตุไฟไหม้ที่สยามสแควร์นะคะร้านสปาแล้วก็ลามไปที่ร้านราเมนเตือนว่าอย่าเสียบปลั๊กค้างเอาไว้ พลตำรวจตรีวาทีอาสวุธมังกูลผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางพร้อมด้วยทีมงานได้เข้าไปตรวจสอบอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ย่านสยามสแควร์ค่ะพบว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากร้านสปาก่อนที่จะมีการลุกลามไปที่ร้านราเมนนะซึ่งใช้ทางขึ้นเดียวกันนะคะแล้วก็มีห้องเก็บของร่วมกันที่บริเวณชั้น3จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะคาดว่าเพลิงเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟ สายไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืนนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วรอผลการตรวจสอบเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีและยื่นประกันภัยก็ถือว่าโชคดีว่าตอนเกิดเหตุเป็นช่วงเช้าสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในขณะที่เจ้าของร้านเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ยังอยู่ในอาการตกใจทางด้านตำรวจพท.ก็ฝากเตือนประชาชนมานะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เครื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะในเวลากลางคืนพร้อมกับแนะนำหน่วยงานในพื้นที่สยามสแควร์ให้เพิ่มมาตรการในการป้องกันหวั่นว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยค่ะคราวนี้ก็มาเติมเรื่องของทางด้านจราจรสน.วิภาวดีเข้มงวดกวดขันรถจักรยานยนต์ใช้ช่องทางหลักถนนวิภาวดีและรถที่จอดกีดขวางการจราจรนะคะพันตำรวจโทดำพวนทองอิ่มพันตำรวจตรีผู้ชงเมาทุ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.วิภาวดีค่ะได้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในการจราจรบริเวณช่องทางหลักเบี่ยงเข้า บริเวณคลองหลักสี่นะคะถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าในช่วงเช้าของเมื่อวันที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าพบว่ามีรถจักรยานยนต์ใช้ช่องทางหลักจำนวน33รายทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ขอเชิญชวนผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทุกท่านร่วมกันใช้ช่องทางที่เหมาะสมตามที่กำหนดค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้ร่วมทางและควรจะอยู่ในระเบียบวินัยนะคือหนึ่งในพลังเล็กๆนะที่ทำให้ถนนดีขึ้นนะและได้ดำเนินการในเรื่องของการเข้มงวดกวดขันวินัยการจราจรอย่างเข้มขัด รถที่นะจอดกีดขวางการจราจรบริเวณถนนวิภาวดีทั้งขาเข้าและขาออกโดยเฉพาะบริเวณหน้าสนามบินดอนเมืองและบริเวณหน้าสถานีรถไฟดอนเมืองอันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญในการ ใช้ถนนบริเวณทางเข้าออกเมืองนะคะแล้วก็มีการจราจรที่หนาแน่นตลอดทั้งวันด้วยจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้กระทำความผิดจอดรถในที่ห้ามจอดจอดรถกีดขวางการจราจรกว่า19รายค่ะแต่ด้านเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการออกใบสั่งและบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะก็ขอย้ำว่าห้ามจอดรถในเขตห้ามจอดหรือกีดขวางการจราจรเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนและก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าความล่าช้าในเรื่องของการเดินทางค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะสภ.แม่ปิงรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดเงินคืนได้ 2.6 ล้านบาท พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับชุดสืบของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศแถลงผลการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด3รายด้วยกันค่ะเป็นหญิงไทย1รายและเป็นชายชาวจีนอีก2รายสืบเนื่องมาจากว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีชายชาวจีน2คนมีพฤติกรรมข่มขู่หญิงไทยบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่โดยหญิงรายนี้เนี่ยถูกจ้างให้เปิดบัญชีม้าค่ะแล้วก็มีการโต้แย้งกันเรื่องการแบ่งค่าจ้างจากการตรวจค้นพบเงินสดกว่า 2,680,000 บาทนะคะจากการสอบสวนผู้ต้องหาจีนรายหนึ่งก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าเดินทางมาจากกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยตามคำสั่งของหัวหน้าขบวนการเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมการกดเงินสดโดยมีการนัดหมายกับหญิงสาวเจ้าของบัญชีม้าล่วงหน้าโดยจะพาตะเวนถอนเงินสดจากสาขาต่างๆแล้วก็ส่งต่อให้กับชาวจีนอีกทอดหนึ่งนะคะก่อนที่จะนำเงินไปฝากเข้าธนาคารอื่นเป็นลักษณะการทำงานซ้ำๆทุกวันขบวนการนี้เนี่ยเคยก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดชลบุรีค่ะจากประวัติก็พบว่าผู้ต้องหาชาวจีนรายนี้เนี่ยเดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 มุ่งหน้าไปที่พัทยาและกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ประมาณ 10 กว่าวันส่วนหญิงชาวไทยเจ้าของบัญชีม้าเธอก็ยอมรับว่าเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะคะโดยการชักชวนจากเพื่อนให้เข้ากลุ่มแล้วก็ได้ค่าตอบแทน 10,000 บาททั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาพร้อมกับส่งตัวดำเนินคดีไปแล้วเราเติมเรื่องของ อุบัติเหตุที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเป็นรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำลงข้างทางมีหญิงเสียชีวิต1ราย ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเรื่องของอุบัติเหตุจักรยานยนต์พลิกคว่ำและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสริมถนนใกล้เคียงกับโรงแรมวาเลนไทน์อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำป้ายทะเบียน1063สุพรรณบุรีลักษณะพลิกคว่ำอยู่ข้างทางตรวจสอบใกล้กันพบร่างของผู้เสียชีวิตนะคะเป็นผู้หญิง1ราย เจ้าหน้าที่ มอบให้กับทางกู้ภัยนะคะนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งต่อที่โรงพยาบาลเพื่อชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตต่อไปค่ะเราปิดท้ายกับเรื่องนี้นะคะสกัดจับรถสวมทะเบียนเป็นรถแฝดลักลอบขนแรงงานต่างด้าว กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมตัวในจออายุ37ปีค่ะมีความผิดฐานปลอมแล้วก็ใช้เอกสารราชการปลอมพร้อมด้วยของกลางรถยนต์กระบะสีส้มแผ่นป้ายทะเบียนปลอม2แผ่นแผ่นป้ายทะเบียนแผ่นป้ายการเสียภาษีโดยจับกุมได้นะคะที่ถนนทางหลวงหมายเลข344กม.ที่ 30 อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่ามีผู้เสียหายร้องเรียนผ่านทางเพจ Facebook ตำรวจทางหลวงชลบุรีค่ะ ว่ารถกระบะของตนเองยี่ห้อนิสสันสีส้ม ถูกบุคคลอื่นสวมทะเบียนรถ และมีการกระทำความผิดกฎหมาย จราจรนะคะจนได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจรทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ติดตามสืบสวนพบข้อมูลว่ารถที่กระทำความผิดมีลักษณะจงใจนำข้อมูลทะเบียนรถของผู้เสียหายมาสวมกับรถตนเองให้เสมือนลักษณะเป็นรถแฝดค่ะเพื่อใช้ในการขนแรงงานต่างด้าวจนกระทั่งต่อมาวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็สืบทราบว่ารถคันดังกล่าวกำลังขับผ่านมาในเส้นทาง 344 ที่จะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดระยองจึงได้ทำการดักสกัดจับนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นนายจอก็ให้การว่าได้รับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยมาจากนายหนุ่ยเมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาโดย ว่านะรับจ้าง ไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นป้ายทะเบียนและป้ายภาษีที่ทำปลอมขึ้นมาค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เลยทำบันทึกนำตัวพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านบึงดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดคือ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะขอบคุณทุกๆข้อความที่คุณผู้ฟังได้ส่งมาให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook หรือว่า YouTube รวมถึง TikTok ทราบว่านะทางด้าน TikTok ก็มีผู้ชมไลฟ์สดอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณข้อความจากทาง Facebook กันก่อนกันแล้วกันนะคะสำหรับหน้าจอ Facebook เช้าวันนี้ก็จะมีของคุณศรีนินนำแต่โชคค่ะคุณทองนินประสบโชคก็มาคุณปู่ผาดเพชรศรีช่วงนะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่านเลยนะคะที่ส่งทุกๆข้อความมาให้สำหรับหน้าจอของ Facebook ของทาง YouTube กันต่อนะคะของทางฝั่ง YouTube นี่ก็มีประจำที่ส่งมาทั้งนั้นเลยมีคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณพลามณีมียิ้มคุณอนนบคุณนภาพรคุณปรียาชัยประทุมนกกระบีคุณภัทรอุณหนันท์อยู่เชียงรายวันนี้ก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะคุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการเช้าวันนี้28องศาครับฝนไม่มีครับคุณอรวรรณกดีโรจน์มาส่งกลับบ้านคุณสุบินอินทเสนคนนี้อยู่ศรีสะเกษนะคะบอกว่าศรีสะเกษฝนตกปล่อยๆนะครับตอนนี้26องศาแล้วก็จะมีที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะสำหรับเช้าวันนี้เนี่ยก็เป็นของ คุณภัทระอุณหนันท์นะคะสวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้ามา ขอบคุณคุณเจี๊ยบด้วยนะคะทักทายทางด้าน TikTok ด้วยน่าจะหมดแค่นี้แหละค่ะนะสำหรับข้อความที่ได้รับยามเช้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ตอนเช้าตี 5 กว่าๆเราติดตามกันใหม่นะคะสำหรับ24ชั่วโมงข่าวในรอบวันสวัสดีค่ะ
24 ชั่วโมงข่าว 91
สวพ 91 เราพึ่งได้